สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรทุกคนนะครับ หลังจากที่เราทำการเร่งดอกมะนาวไปแล้วใช่ไหม ผลที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับ การเร่งดอกมะนาวของเรา มะนาวเริ่มมีการติดติดดอกขึ้นมาแล้วนะครับ พอทีนี้พอมะนาวเริ่มมีการติดดอก สิ่งที่มะนาวจะทำกับดอกของตัวเองในตอนต่อไป เขาจะเริ่มมีการเขาเรียกว่า ผลิต ดอกตัวนี้นะครับ แกนดอก เนี่ยประเภทนี้ เขาจะผลิตออกนะครับ เขาจะเสียสละตัวเองออกหลุดออก <laughs> เด็กน้อยเตะบอล ทีนี้ก็จะเริ่มมีการเป็นเป็นลูกติดลูกแล้วนะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับจะมี ศัตรูพืชมาเป็นจำนวนมาก พวกแมลงนะครับจะมากิน น้ำหวานจากดอกมะนาวนะครับ พวกมดแมลงหนอนต่างๆ จะมากินเนาะ แต่เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ เราจะสนใจในเรื่องของการทำให้มะนาวมันไม่ร่วง ดอกไม่ร่วงนะครับไปไปดูกันว่าผมทำยังไงนะครับ ป้องกันดอกมะนาวร่วง ขั้นตอนต่อจากนี้นะครับ เราจะมาใช้ น้ำหมัก จากกล้วยสุก น้ำหมักจากเปลือกไข่ น้ำหมักจากเปลือกไข่ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง มันมืดเลยนะ แต่ไม่เป็นไรแล้วเนาะนะครับ ตัวสามตัวนี้จะช่วยในการช่วยให้ดอกมะนาวไม่ร่วงนะครับ เมื่อรอบที่แล้วก็ทำวิธีการเร่งดอกไปให้ดูแล้วนะครับ พอดอกติดมา ก็จะมาทำวิธีการป้องกันดอกร่วงให้กับมะนาวของเรานะครับ มา มาเริ่มกันเลย ผมจะทำการฉีดนะครับ โดยใช้น้ำอยู่ที่ หนึ่งลิตรนะครับ การฉีดดอกเพราะว่ามันออกอยู่ที่ต้นเดียวของผมเนาะ เริ่มกันเลยนะครับ ใช้ฮอร์โมน น้ำหมักจากเปลือกไข่นะครับ เราใช้อยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะ ไม่ต้องเยอะนะครับ เห็นไหมหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ใส่เข้าไป ต่อไปจะเป็นน้ำหมักจากกล้วยสุกนะครับ เราใช้อัตราส่วนหนึ่งช้อนโต๊ะ โอ้ดูน้ำหมักจากกล้วยสุกสิ เนี่ยหมักทิ้งไว้หนึ่งอาทิตย์ น้องเป็นละเห็นไหม น่าใช้มากนะครับ ใช้เหมือนกันหนึ่งช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ไม่ต้องเยอะนะครับ เราจะฉีดทุกๆสามวัน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้อยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับเอ้ยสองช้อนโต๊ะ ใช้สองช้อนโต๊ะ อัตราส่วนนี้ฉีดทุกๆสามวันนะครับสามวันฉีดครั้งหนึ่ง จะช่วยในการเร่งช่วยในการป้องกันการร่วงของดอกมะนาวนะครับ ช่วงนี้พยายามงดพวกประเภทไนโตรเจนนะครับ พวกน้ำหมักข้าวบูด น้ำหมักกาแฟปุ๋ยกาแฟ ขี้วัวอย่างเงี้ยไม่ต้องใส่นะครับ ให้ใช้เฉพาะ ตัวที่มีน้ำตาลในปริมาณมากๆเนาะ มาเดี๋ยวผมผสมน้ำก่อนอ่ะผสมน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ มานี่แล้วก็ทำการกรอง เห็นไหมง่ายไหม พอเราทำน้ำหมักของเราทุกอย่าง เรามีน้ำหมักของตัวเองนะครับ เราใช้งานเราใช้ง่าย นี่เห็นไหม หนึ่งต้น ก็ทำประมาณทั้งหนึ่งลิตรนะครับ ฉีดไปให้หมดเลยหนึ่งลิตรนะ ฉีดซ้ำๆบริเวณนั่นแหละนะครับ ฉีดบนฉีดล่างฉีดลงดินด้วยก็ได้นะครับ นี่ แค่นี้เองไปเราไปฉีดพ่นกันสำหรับช่วงเวลาในการฉีดพ่นนะครับคุณจะฉีดพ่นในช่วงเวลาเช้า เช้าเช้าเลยนะ เนี่ย ฉีดตามใบ เนี่ยตัวใบพวกนี้นะครับเขาจะเก็บสารอาหารเก็บน้ำตาลต่างๆเพื่อที่จะมาเลี้ยงดอกนะครับ เพราะว่าเราไม่มีธาตุไนโตรเจน เข้าไปในส่วนผสมของ น้ำหมักของเราอยู่แล้วเนาะ เนี่ยฉีดไปเลย นี่นะครับฉีดไปเลยทั้งใส่ทั้งดอกเลย เหมือนเหมือนที่ผมว่านะครับฉีดทุกๆสามวัน สามวันฉีดครั้งหนึ่งสามวันฉีดครั้งหนึ่ง ฉีดในช่วงเช้าๆ ใครมีเวลาพอก็ตื่นมาเช้ามืดนะครับมาฉีดช่วงก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้น ก็ยังดีเนาะ เน้นฉีดไปให้ท่วมใบนะครับใครมีต้นมะนาวที่เท่ากับผมนะ แล้วพอมันมีดอกเสร็จแล้วใช่ไหมก็ทำการฉีดนะครับฉีดได้ทุกใบเลยทุกใบเลยนะครับ อ๋อนะครับวันนี้ก็มาเพียงเท่านี้กันนะครับนะกับวิธีการป้องกันการหลุดร่วงของดอกมะนาวนะครับ อย่างที่ผมว่านะ สามสี่ วันฉีดครั้งหนึ่งนะครับแต่เราจะฉีดสลับกับตัว กำจัดแมลงนะครับตัวกำจัดแมลงเพราะว่าตอนนี้ ต้นมะนาวของเราคือหอมหวนมากกับกับแมลงนะครับที่จะมารบกวน ที่จะมากินดอกจะมากินน้ำหวาน จะหอมหวนมากนะครับ เป็นที่ดึงดูดที่ล่อตาล่อใจให้แมลงเข้ามาในสวนมากๆเดี๋ยวค่อยมารอดูกันนะครับว่าผมจะทำวิธีการกำจัดแมลงไล่แมลงไม่ใช่กำจัดหรอกเป็นการไล่นะครับ เพราะว่าโซนช่วงช่วงเนี้ย ใน เราเราไม่ใช้สารเคมีเนาะ แมลงมันจะเยอะเป็นพิเศษนะครับ เราไม่จำเป็นต้องกำจัดหรอกเราไล่นะครับฉีดตัวตัวไล่อย่างเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวมารอดูกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มาเพียงเท่านี้กันนะครับกับวิธีการ ป้องกันการหลุดร่วงของดอกมะนาวเนาะเห็นไหม ปุ๋ยน้ำหมักของเรามีประโยชน์มากนะครับเนี่ย เร่งดอกมะนาวให้ติดดอกได้ เต็มต้นอยู่นะ นี่ที่เขาก็จะเริ่มทยอยทยอยออกมานะ น้องๆก็กำลังแตกออกมาเรื่อยๆนะครับ ติดดอกออกมาเรื่อยๆนะครับ เราก็ทำควบคู่ไปกับการติดดอกก็คือการป้องกันการหลุดร่วงของดอกนะครับเป็นวิธีการง่ายๆนะอ่ะวันนี้ผมก็มาเพียงนี้แล้วกันนะครับถ้าคิดว่าคลิปวันนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กดแชร์ไปให้กับพี่น้องเกษตรเราด้วยนะที่ยังไม่ได้เห็นคลิปนี้นะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับว่าผมจะมานำเสนอวิธีการทำเกษตรในรูปแบบไหน วันนี้ขอตัวลาไปละนะครับบ๊ายบายขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ ผู้ดู ดูต้นนั้นเลย ลูกโอ้โห ดู ต้องเดี๋ยวต้องไปดามก่อนนะครับเอาแล้วมาเจอกันใหม่สวัสดีครับ